สวัสดีครับทุกท่านครับแนวทางตัวเลขของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกหกนะครับ อ่าก็ เราจะมาดูกันว่านะฮะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นั้น นะเลขจากครูนะครับพ่อปู่ที่ ลูกเต๋าเนี่ยจะออกอะไรนะครับ อาจารย์ก็จะใช้กล่องไพ่ชุดเดิมนะครับแต่ว่านะครับอาจารย์จะใช้นี่นะอันนี้คือลูกเต๋านะครับแบให้ดูกันนะ จะใช้สามลูกครับลูกหนึ่งนะครับเป็นลูกเต๋าของคนปกติ นะครับอ่า แล้วก็นะอีกลูกอีกสองลูกเนี่ยจะเป็นลูกลูกเต๋าที่เป็นเบรลนะครับ จะรู้ได้ยังไงว่าเลขลูกไหนที่เป็นเลขบนหรือลูกไหนที่เป็นเลขล่างนะครับลูกที่เป็นเลขบนครับดู นะครับลูกที่เป็นเลขบนนั้นจะเป็นลูก ที่มีธรรมจักรกับใบโพนะครับนี่นะครับ ที่จะเป็นเลขบนซึ่งจะมีอย่างละลูกก็คือลูกคนปกติก็เป็นเลขบนเหมือนกันนะครับ เลขล่างก็คือที่จะมีตัวนูนแบบนี้นะครับ อันนี้คือมฤตยูเลขศูนย์อันนี้คือเลขเก้าดาวเกตจะเป็นนูนๆนะฮะหลุมยุบจึงจะเป็นเลขศูนย์ นะครับโอเคอาจารย์จะใส่เข้าไป นะครับ ส่วนใครจะซื้อถูกหรือว่าไม่ถูกยังไงก็เรียกว่าตามบุญตามวาสนาเนาะทุกคนนะครับ โอเค นะครับเพราะฉะนั้นตั้งจิตอธิษฐานให้ครูบาอาจารย์พ่อปู่ นะครับลูกเต๋าครูบาอาจารย์ของลูกเต๋านะครูเลขยันครูคาถา นะครับท่าน เปิดดวงเปิดชะตาให้กับเรานะครับให้ได้เลขให้ได้โชคลาภไป ช่วยในเรื่องของการเงินให้กับทุกๆคนนะครับใครที่ได้แล้วทำบุญให้กับครูบาอาจารย์ด้วยนะนะครับ อืม เพื่อเป็นการต่อบุญต่อกุศลให้กับพวกเรานะครับ ใครที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับจะได้รับเลข วันที่ยี่สิบสามนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ อยู่ในกลุ่ม คนที่อยู่ธรรมดานะฮะจะได้อาจารย์จะอัพขึ้นในวันที่ยี่สิบเก้านะครับ โอเค อ่ะ โอเค <laughs> อ่ะ หนึ่งแล้ว นะครับ งั้นถ้าใครจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ครับนะมีค่าสมาชิกนะครับอยู่ที่สองร้อยสิบเก้าบาทนะครับ นะในช่วงตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามีนายังอยู่ในราคานี้ถ้าเกิดไปเมษาแล้วอาจารย์คงต้องขึ้นราคาเนาะนะครับเพราะว่าจะเอาเงินนี้ไปเปิดดวงเปิดชะตาทำบุญ ให้กับ โรงพยาบาลสงฆ์ต่อไปนะครับเพื่อเป็นการเปิดดวงให้ทุกคนอ่ะอาจารย์เปิดแล้วนะนะครับเดี๋ยวจะเอามือลงไปคำ นี่คำตัวเลข ตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ นี่ ได้เลขสี่นะครับ เลขสี่อยู่บน นะครับ อ่านะเลขสี่อยู่บน นะครับ อืมนะทุกคน เห็นไหมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อีกเลขหนึ่งนะครับที่อาจารย์จับโดนแตะโดนนะครับ ในอักษรเดียวเป็นเลขสองอ่าโอ้วันนี้ แต่ขอดูก่อนครับว่าเป็นลูกล่างหรือลูกบนเลขสอง อ่าลูกสอง อ่าเลขบนนะครับบนเนี่ยได้สี่กับสอง นะครับ เลขล่าง นะครับ เลขล่างได้โอ้เดี๋ยวนะขออนุญาต อ๋อเลขล่างได้เก้าครับ นะเลขล่างได้เก้านะ นะครับ แล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์คือได้เลขหนึ่งนะครับ ได้เลขหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเลขหนึ่งส่วนใหญ่จะมาทางเก้า อาจจะมาทางเลขล่างนะครับ หนึ่ง แล้วก็หกแล้วก็เก้าเพราะว่าเก้ามันสามารถพลิกกลับได้นะครับ เพราะฉะนั้น อาจารย์เลยให้ตัวเลขเยอะหน่อยเนาะไปจับเอานะนะครับส่วนใครที่ซื้อไม่ถูกไม่เป็นไรนะ นะครับแสดงว่าบุญบารมีหรือครูบาอาจารย์ท่านยังไม่เปิดหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ